อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีเช้านี้ครับวันนี้ ได้ อ่อม ปลาแห้งปลาย่างนะครับ ปลาแห้งนั่นแหละครับผม เดี๋ยวผมก็จะใส่เครื่องเทศครับเบื้องต้นผมใส่น้ำซุปแล้วก็ใส่ ใบมะกรูดนะครับลงไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่ หัวปลาดุกที่เหลือจาก การเอาเนื้อของเขาเนี่ยไป ลาบปลาดุกนะครับ ก่อนหน้านู้นนะครับนะครับหัวปลาดุกนะครับ ต้มเป็นน้ำซุปนะครับทีนี้ผมก็จะใส่ เครื่องเทศนะครับเครื่องเทศของผมวันนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ ก็จะมีหอมแดง แล้วก็ข่าแล้วก็ตะไคร้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะใส่ผัก นะครับ ผักกะหล่ำนะครับ หั่นใส่เลย นะครับ อย่างนี้เลยนะครับล้างเลยนะครับ ล้างเลยนะครับ เยอะ ผักนะครับมีประโยชน์ เนี่ยครับ ช้อนแล้วก็คนๆเข้าไปซะ นะครับ ผมก็เทาะไข่ใส่ฟองหนึ่งไปแล้วนะครับหนึ่งฟองนะครับ ชิม อืมรสชาติก็ โอเค นะครับ ถ้าเรากลัวจืดก็ เนี่ยตัวชูรสอีกตัวหนึ่งครับเด็กสมบูรณ์ ถ้าคลิปผมปังเจ้าของเด็กสมบูรณ์ก็ ช่วยผมหน่อยเด้อ ว่ากันไปนะครับ โอ้อร่อยอร่อยมากครับ อร่อยมากที่สุดเลย เหยาะ แม่อีแม่อีพิมพ์ แม่อีพิมพ์น้ำปลาร้า บางครั้งผมก็ใส่พี่ไม้นะครับ หน่อยหนึ่งเนี่ย พอ เดี๋ยวเค็ม นะครับ เราก็ใส่ปลาย่าง นี่ครับ ปลาย่างลูกสาวซื้อมาฝากจากพัทยา นะครับ จริงๆซื้อแถวนี้ก็ก็ได้แต่เขาซื้อ เอ่อ มาฝากจากนู่นก็ โอเคนะครับ ตักใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะตำส้มตำร่วมด้วยนะครับ จะทานส้มตำด้วยนะครับวันนี้ แต่ถ้าดูเวลาก่อนถ้าเวลาน้อยคงจะไม่ได้ตำนะครับ เพราะว่า เวลานี่ค่อนข้างเดินเร็ว นะครับ เพราะว่าเราคนทำมาหากินนะครับเวลาเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ทำอะไรก็ต้องแข่งกับเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็พร้อมทานแล้วนะครับนี่ครับปลาดุก หัวปลาดุกครับ นะครับ เนื้อมันนี่ไปแล้ว เอาไปทำ เอ่อ ก้อยทำลาบแล้ว อืมสุดยอดจริงๆนัวมากครับ เดี๋ยวพร้อมรับประทานครับดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ